ท่านหมอเป็นยังไงบ้าง
วางใจเถอะเขาไม่ตายแล้ว เออ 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 เออ
ขอบคุณสวรรค์ ในที่สุดเขาก็ปลอดภัย
ท่านพี่
<laughs> ทำไม มีอะไรเหรอ
ท่านพี่ท่านจะไปไหนกันน่ะ
ข้าจะกลับแล้ว
ตอนนี้พิษของพี่โป้ก็ถูกขับออกมาแล้วท่านจะไม่เข้าไปดูหน่อยเหรอ
เขาไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะมีพวกเจ้าอยู่ดูแลข้าต้องไปก่อนแล้ว
อันนี้ พี่โป้เพิ่งจะฟื้นจากความตายน่ะ ท่านจะ ไม่สนใจเขาหน่อยเหรอ
เขาเป็นเพียงหนึ่งในคนที่ขอความช่วยเหลือจากข้าเขาเป็นหรือตายข้าต้องสนใจด้วยเหรอ
ท่านหมายความว่า ไม่ว่าพี่โป้จะเป็นหรือตาย ท่านก็ไม่สนใจเลยสักนิด
เขาจะเป็นยังไงไม่เกี่ยวกับข้า
โกหก ท่านมันคนโกหกหมิงเย่สินท่านโกหก
ข้าโกหกอะไรเจ้า
ท่านไม่ได้โกหกข้าแต่ท่านโกหกตัวเอง ท่านชอบโป้อองเสาะชัดๆเหตุใดไม่ยอมรับกันล่ะ
ข้าชอบโป้อังเสาะเหรอ ดูจากอะไรล่ะ
เพื่อโป้อองเสาะแล้ว ท่านเจ็บปวดแค่ไหนข้าเห็นหมดแล้ว ที่จริง หากว่าท่านจะชอบเขา เขาก็ไม่แปลกใจอะไรหรอก เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ย ภายนอกอาจจะดูเย็นชาแต่ว่า หากเข้าใจเขาแล้วก็จะรู้ว่าที่จริงแล้วเขาเป็นคนอ่อนโยนเพียงใด เพราะฉะนั้นหากท่านจะชอบพี่โป้ มันก็ถือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เหตุใดถึงไม่ยอมรับกันล่ะ
ไม่ว่าเขาจะเย็นชาหรือว่าอ่อนโยน สำหรับข้าแล้วข้าไม่สนใจ เขาเป็นเพียงคนที่ข้ารู้จัก
ท่านโกหก ท่านคิดว่าข้าโง่หรือไงท่านคิดว่าข้าดูไม่ออกเหรอ หากท่านจะชอบเขาท่านก็มัดใจเขาไว้สิ
ข้าไม่ต้องการโป้อังเสาะ ทำไมเจ้าถึงไม่เชื่อข้าบ้าง
ข้าไม่เชื่อท่านหรอกข้าไม่มีทางเชื่อท่านเด็ดขาด ท่านกำลังหลอกข้า ข้ารู้ว่าท่านทำเพื่อข้า แต่ข้าไม่อยากเห็นท่านเป็นแบบนี้ข้าไม่อยากให้ท่านเสียสละเพื่อข้าหรือว่าถอยเพื่อข้าอีกแล้ว ท่านพี่ ข้ารู้ว่าท่านรักข้า ตั้งแต่เล็กจนโต ท่านยอมข้ามาตลอด เพื่อข้าแล้วท่านสละได้แม้แต่ชีวิต ทำไมท่านต้องทำร้ายตัวเองด้วย พอมาวันนี้ แม้แต่ความรู้สึกท่านก็ยังยอมให้ข้าอีกเหรอ ท่านคิดว่าทำแบบนี้ข้าจะดีใจหรือยังไง ฟังนะ ข้าไม่ดีใจเลยสักนิด ไม่ดีใจเลยสักนิดเลย ข้าไม่ต้องการแบบนี้
หัวเอ๋อ พิษหยินหยางในกายข้าทำให้ข้าอยู่ได้อีกไม่นาน หากทำให้เจ้ากับโป้อังเสาะสมหวังได้ ชาตินี้ข้าก็ไม่เสียดายแล้วล่ะ หัวเอ๋อ ที่จริงแล้ว พี่ทำเพื่อเจ้าเลยใส่ใจโป้อังเสาะ พี่รู้ ว่าเจ้ารักโป้อังเสาะมาก หากเขาตายไป ใครจะทำให้น้องสาวข้ามีความสุขได้ล่ะ ถ้าเจ้าต้องโดดเดี่ยวข้าคงไม่มีหน้าเจอท่านพ่อท่านแม่ได้แน่
ท่าน ไม่ได้หลอกข้านะ
ตั้งแต่เล็กจนโต พี่เคยหลอกเจ้าเมื่อไหร่กัน
ท่านพี่ไม่เคยหลอกข้า ท่านดีกับข้ามาตลอด
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องเชื่อฟังข้า เข้าใจไหม มีอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้กงจือยี่คิดว่าเจ้าตายไปแล้ว แต่นี้ต่อไป เจ้าอย่าเข้ามายุ่งเรื่องล้างแค้นของโป้อังเสาะอีก พี่จะช่วยโป้อังเสาะล้างแค้นเอง และทำให้พวกเจ้าได้สมหวัง เพราะฉะนั้น เจ้าต้องกลับบ้าน อยู่ที่นั่น รอเป็นเจ้าสาวที่มีความสุข
ฮะ ข้าอดทนขนาดนั้นไม่ได้อะท่านเองก็รู้
หัวเอ๋อ เจ้าจะดื้อเหรอ
อ๋อ งั้นข้าจะเชื่อฟังท่านพี่ก็แล้วกัน
นี่สิ ถึงจะสมเป็นน้องสาวพี่2 วันนี้เจ้าเหนื่อยมาก ตอนนี้โป้อังเสาก็หายแล้ว เจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะ
ได้
ข้าไปก่อนนะ
งั้นข้าไปส่งท่านกลับหอมิงเย่แล้วกันนะ
ไม่ได้ ต่อไปหอหมิงเย่เจ้าจะมาไม่ได้แล้ว
ทำไมล่ะ
ตอนนี้เจ้าต้องทำว่าตายไปแล้ว คนตายแล้วจะเดินไปมาได้ยังไง
อ๋อ <laughs> โจถิงตายไปแล้ว ต่อไป ข้าจะกลับไปเป็นคนตายผู้สงบแล้วกันนะ
ดีแล้ว กลับไปเถอะ
<laughs> ขอข้ากอดหน่อย ไปละ
หัวเอ๋อ พี่หวังจริงๆว่าชาตินี้เจ้าจะมีความสุขตลอดไป จอมยุทธเอียบ คุณชายไม่เป็นไรแล้ว ท่านเองก็ไม่ได้พักมาทั้งคืนกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ ส่วนคุณชายโป้ ข้าจะดูแลเอง
ไม่เป็นไร ข้าจะรอเขาฟื้น ข้าถึงวางใจ
ถ้างั้น ท่านกลับไปก่อน พอคุณชายฟื้นข้าจะไปเรียกเอง